สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามาทำคลิปแนะนำการซื้อรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ KNOW Name Garage เรามีอู่ซ่อมรถของตัวเองนะครับ อู่ซ่อมรถเราอยู่ที่นวมินทร์111แยก15 search แผนที่ได้เลยว่า KNOW Name Garage นะครับ ตามชื่อช่องเราได้เลย เราอะจริงๆเราขายรถ BMW เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะ BMW Series 7 ข้างหลังผมจะเห็นนะ F02 นะครับ F30 นะครับ Series 7 ข้างหลัง BMW นะครับ ใครซื้อตอนนี้นะ ผมแนะนำว่าทำการบ้านเรื่องซ่อมรถไว้ก่อนเลยครับ ดีที่สุด เวลาซื้อคุณจะได้รู้เลยว่าคุณต้องเตรียมงบประมาณไว้เท่าไหร่ อย่างที่ผมพูดตลอดนะครับ ถ้าจะซื้อรถนะ อย่าซื้อถูกนะ ซื้อรถที่มันซ่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีคนอยากได้ series 7ค่อนข้างเยอะ อย่างเมื่อวานมีลูกค้ามาดูบอกเลยว่า ตอนนี้นะครับที่มันน่าเล่นเพราะอะไรรู้ไหม คุณได้รถ 10 กว่าปีเนาะที่ขับสนุกมากนะครับ เขาบอกเลยว่า series 7 F02 ตอนนี้น่าใช้มาก แต่เขากังวลเรื่องการซ่อม ดังนั้นวันนี้เรามารวมหลาย ๆ คันที่เป็นปัญหาประจำรุ่นของ BMW F02 ดีกว่าว่าเจออะไรบ้าง ถ้าคุณใช้เครื่องเบนซินนะครับ เบนซินจะมี 730 กับ 740 Li 730 เนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แต่สำคัญคือ BM ทั้งหมดทั้ง F02 ทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์บ่อยๆ เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับ จริงๆ น้ำมันเกียร์ที่มาส่วนใหญ่อะยิ่งรถมือเดียวนะครับที่ออกจากศูนย์มาเนี่ยส่วนใหญ่ศูนย์จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนตรงเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าเอามาเนี่ยอย่างแรกก่อน ผมแนะนำว่าเรื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยสำคัญเปลี่ยนทีหน่อยครับ เชื่อผมรถมันเก่าเนาะเกียร์มันจะได้อยู่กับเราได้นานที่สุด อย่างที่สองนะครับพวกระบบเครื่องยนต์ พวกท่อน้ำโดยเฉพาะเครื่องเบนซิน ถ้าเป็น 730 เนี่ยพวกระบบท่อน้ำเนี่ยเปลี่ยนบ่อยๆ เช็คเลยครับ น้ำรั่วน้ำขาดตรงไหนนะครับเปลี่ยนถ้าจะเป็น 740 Li ควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากระบบท่อน้ำระบบเครื่องเทอร์โบ ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะพวกน้ำเลี้ยงเทอร์โบต่างๆเนี่ยมันมีรั่วซึม แล้วมันเป็นระบบที่ใช้ความร้อนสูงกว่าพิเศษนะครับ คุณเปลี่ยนเลยก่อนที่มันจะพังนะส่วนดีเซลนะครับ ก็อะไรที่ตามระยะจัดการเปลี่ยนให้หมด วันนี้มันมีทั้งดีเซลและเบนซินนะครับ ส่วนดีเซลเนี่ยผมแนะนำว่าจริงๆ ไม่ค่อยจุกจิกอะไรเท่าไหร่ ถึงระยะเปลี่ยนให้หมดนะครับ พวกหัวฉีดหรือมาทำความสะอาดพวกท่อรั่วไอดีนะ ท่อต่างๆนะครับ พวก O-ring ต่างๆ อย่างเช่น O-ring พวกท่ออินเตอร์พวกนี้มันรั่ว O-ring มันกรอบเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ได้แพง มันจะทำให้คุณซ่อมไม่ได้แพงมาก แล้วมันเกียร์อีกอย่างเปลี่ยนให้ถึงระยะ ส่วนประตูดูดนะครับ ซ่อมได้ เอาง่ายๆ ที่ผมเจอบ่อยๆนะ โช้คนะครับ โช้คหลังส่วนใหญ่ที่หมอบนะ โช้คเนี่ยคู่แล้วประมาณไม่ถึง 40,000 30,000 กว่าบาท อันนี้ของแท้เทียบ OEM เพียงพอนะครับ วาล์วบล็อกลมนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 บวกลบที่จะต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นวาล์วบล็อกลมนะแล้วก็มีปั๊มลมนะครับปั๊มลมดูที่สภาพซ่อมได้ ประตูดูดนะครับข้างละประมาณ 5,000 ถึง 5,500 บวกลบ อยู่ที่พังที่อะไร ถ้าเสียเลยเปลี่ยนมือ2นะครับก็ประมาณ 7,000 นะครับประตูดูดซ่อมได้ เอาจริงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไร อุปกรณ์ภายในทั้งหมดซ่อมได้ จอที่เรือนรางซ่อมได้นะครับ โหจริงมันน่าเล่นมากนะครับดังนั้นวันนี้ใครจะซื้อ BMW F02 ต้องซ่อมอะไรบ้าง ตอนนี้ซื้อรถซ่อมจบๆครบกว่าข้างหลังผมมี BMW E6 เยอะมากนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ลูกค้าก็ไม่ซ่อมแล้ว เนื่องจากว่าเขาซื้อมาบางคันเน่ามาก นะครับ ราคาซ่อมมันเทียบกับราคารถไม่คุ้มแล้ว F02 เนี่ยคุ้มสุด ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า ใครจะซ่อมรถ จริงๆเนี่ยข้างในเรามีห้อยอยู่ 6 ตัวนะครับ แล้วก็บางรุ่นที่เราซ่อมบ่อยๆอย่างพวก Lexus BM พวกนี้เรามีอะไหล่พร้อมเลยนะครับ สามารถสับเช็คได้เลย ไปดูรายละเอียดกันครับว่าซ่อมรถยังไงบ้าง ฝากกดติดตามให้ KNOW Name ด้วยนะ วันนี้มี BMW Series 7 นะครับ 740Li มา service อีกคันหนึ่ง อาการคันนี้คือน้ำมันรั่วนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยได้ขับ ลูกค้าซ่อมมาเยอะแล้วเนาะ เปลี่ยนยางฝาวาล์วคุณรู้ไหมว่าเปลี่ยนยางฝาวาล์วทีนึงเนี่ยรื้อเยอะมากเลย แต่คุณดูเนี่ยรถไม่ได้ขับ ลูกค้าเอาอุปกรณ์ไล่หนูนะครับ มาจัดการไว้
ดูดิมันไหลออกไปข้างนอก
ตอนนี้นะ พอรื้อออกมาปุ๊บท่อน้ำมันเนี่ย มันกรอบแตกหักมาเลย
ท่อ ไอ หายใจมันอ่ะ
ท่อหายใจนะครับ
ยุ่ยหลุดเลย
ยุ่ยหลุดไปแล้วเนี่ย
มันไหลออกมาอีกแล้วน้ำมันไหลออกมานี่
คา รถ ปกติท่อพวกนี้มันจะกรอบเนี่ยกรอบหมดแล้วนะครับ
BMW F02 นะครับ คันนี้มาด้วยอาการโช้คหลังทรุดนะครับผม คันนี้เคยเปลี่ยนโช้คถุงลมไปแล้วนะครับ แล้วก็วาล์วบล็อก 1 ตัวนะครับ ลูกค้านำกลับไปใช้ได้ประมาณเดือนกว่านะครับ มีอาการหลังทรุดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราทำการสแกนโค้ดตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นเจอปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมมีปัญหานะครับ ปั๊มลมไม่มีแรงนะครับ เดี๋ยวเราทำการแจ้งลูกค้าเปลี่ยนปั๊มลมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทำการไล่ ลมโช้คด้านหลังใหม่นะครับ แล้วก็มีด้านหน้านะครับ มีไฟ service เกี่ยวกับผ้าเบรกหน้านะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าแล้วก็สายเตือนผ้าเบรกนะครับ ตอนนี้เราสั่งอะไรมาแล้วนะครับผม ก็จะมีปั๊มลมนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเบรกหน้าสายเตือนเบรกหน้านะครับ เดี๋ยวปั๊มลมเดี๋ยวเราทำการใส่ ก่อนนะครับผม เพราะว่าปั๊มลมเดิมนะครับ มันทำงานเบามากนะครับผม มันไม่มีแรงนะครับผม แล้วก็ปั๊มลมร้อนร้อนตลอดเวลาเลยนะครับ มันน่าจะทำงานผิดปกตินะครับ ผมเลยทำให้โช้คหลังมันทรุดนะครับผม เพราะว่าไอตัว วาล์วบล็อกแล้วก็โช้คซ้ายขวาเราเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เหลือตัวปั๊มลมนะครับ แต่กล่องเรา Active Test มาทุกอย่างแล้วนะครับทำงานปกตินะครับ เพียงแค่ปั๊มลมมันทำงานเบานะครับ ไม่มีแรงนะ F02 นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนปั๊มลมไปเรียบร้อยนะครับทีนี้เราทำการเปิดประตูนะครับฟังก์ชัน ถุงลมก็จะยกตัวเองขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการไล่ลมออกนะครับจนกว่าอากาศจะหมดนะครับแล้วทำการ calibrate โช้คหลังขึ้นใหม่แล้วก็ทำการปรับเทียบระดับหน้าหลังใหม่นะครับตอนนี้เราทำการไล่ลมโช้คถุงลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจบฟังก์ชันการ calibrate ถุงลมนะครับผมทีนี้ตรวจสอบเกี่ยวกับระบบอัปเดตกล่องของลูกค้านะครับจะมีกล่องหลายใบเลยนะครับที่ให้ทำการอัปเดตนะครับในรถคันนี้นะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์เกียร์ กล่องต่างๆครับพวก DSC พวงมาลัยไฟฟ้า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้จะเสนอลูกค้านะครับว่าจะให้อัปเดตซอฟต์แวร์ไปด้วยเลยไหมครับจะได้ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอนาคต เกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์ไฟฟ้าอีกนะครับถ้าไม่อย่างนั้นบางทีมันอาจจะรวนนะครับ อาจจะมีปัญหาเพราะว่าซอฟต์แวร์ต้องมีการอัปเดตตลอดนะครับลูกค้าได้อนุมัติในการอัปเดตเกี่ยวกับกล่องต่างๆของเครื่องยนต์นะครับพวกถุงลมกล่องเครื่อง EKP control ปั๊มนะครับ EGS ICM นะครับพวก DSC แล้วก็หน้าปัดต่างๆนะครับ ให้ระบบซอฟต์แวร์กลับมาใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการอัปเดตโปรแกรมกล่องทุกใบนะครับผม BMW F02 นะครับตอนนี้เราทำการอัปเดตโปรแกรมเกี่ยวกับกล่องทุกใบแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีหน่วยควบคุมให้อัปเดตแล้วนะครับผมซอฟต์แวร์สมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ
BMW F02 นะครับ เราจัดการเรื่องฮาร์ดแวร์เสร็จแล้วเนาะเรื่องระบบถุงลม ตอนนี้เราเช็คนะครับ เนื่องจากว่ามีกล่องหลาย ๆ กล่องเนี่ย มันมีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวรถนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ เพราะจริง ๆ บางอย่างเนี่ย ถ้าไม่ได้อัปเดตนะครับ บางที error มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เขาจะต้องมานั่งอัปเดตทีละกล่องนะครับ ให้ซอฟต์แวร์ทำงานปกติเนี่ยคุณเห็นไหมอัปเดตเนี่ย เมื่อกี้พวงมาลัยจริงๆมันทำงานปกตินะ ตอนนี้มันกำลังเช็คแต่ละระบบนะครับ ระบบมันจะ calibrate ตัวด้วยตัวของมันเองนะ เนี่ย ตอนนี้กำลังเช็คระบบถุงลมอยู่นะครับ เมื่อกี้พวงมาลัยนี่คุณเห็นไหมพวงมาลัยมันขึ้นลงเอง นี่ ตอนนี้ระบบค่อยๆเช็คทีละอย่าง เช็คระบบถุงลมนะครับ เช็คแอร์แบ็ก เช็คทุกอย่างหมด อัตโนมัตินะครับ เขาจะเช็คของเขาเอง คือถ้าซอฟต์แวร์ปกติแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่ารถ คือจริง ๆ มันจะยิ่งสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะรู้เลยว่าฮาร์ดแวร์ตัวไหนเสียนะ
F02 นะครับ ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนยางขอบไฟท้ายตรงนี้นะครับ อันนี้เราเบิกของใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นของเก่าลูกค้านะครับ ของเก่าลูกค้ามันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้เราเบิกของใหม่มา2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้นะครับ
อันนี้นะครับเราจัดการเช็ค ECU ทุกอย่างนะเช็ค ตัวกรนะครับเขาแจ้งว่าสวิตช์มันเสียนะจริงๆสามารถดูรหัสปัญหาจากพวกนี้ได้หมดนะครับ
ตอนนี้เราสั่งกร มาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่มือเปิดไปเรียบร้อยแล้วด้านบนนะ ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้กรฝาท้ายของลูกค้าเก่าอ่ะมันมีการงัดมานะ งัดแล้วทีเนี้ยไอ้ตรงตัวเนี้ยมันมีสลิง ตัวเนี้ยมันจะสั่งงานจากโมดูลนะข้างในมันจะเป็นเฟืองพลาสติกนะ น่าจะมี การงัดแล้วทีเนี้ยเฟืองโมดูลข้างในอ่ะมันน่าจะแตก สลิงมันเลยไม่คลายนะนี่ปกติสลิงตัวเนี้ยมันต้องคลายมา ยาวออกมาสักประมาณ7 เซน แต่ตัวเนี้ยสลิงมันไม่ยอมคลายมันสั้น มันเลยทำให้กรฝาท้ายเปิดได้แค่ล็อกเดียวนะ ตอนนี้ครับถ้าเราเปลี่ยนโมดูลตัวเนี้ยคือใช้งานได้
โอเคก็สรุปก็คือโมดูลตัวนี้นะครับมีปัญหาด้วยนะครับ เพราะว่าสลิง
สลิงมันไม่ปลด
กร มันไม่ปลด
ใช่น่าจะมาจากเนี่ยไอตัวงัดนี่แหละ
แล้วก็ไปดึงตัวโมดูลให้มีปัญหาเสียหายนะครับ
ใช่ข้างในมันเป็นเฟืองพลาสติกไง
โอเคยังไงเดี๋ยวเราแจ้งราคาไปนะครับ ต้องเปลี่ยนโมดูลฝาท้ายนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับโมดูลก็ตัวเป็นตัวควบคุมฝาท้ายอีกทีนะครับ คุมเปิดฝาท้ายอีกทีนะ
F02 นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน ตัวสวิตช์ ฝาท้ายนะครับแล้วก็กรฝาท้ายแล้วก็โมดูลตัวดูดฝาท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลอง test ระบบกันนะครับ อันนี้เราเปิดฝาท้ายนะครับ โอเคดีสุดนะครับ เราปิดสวิตช์นะครับ โอเคนะ ฝาท้ายดูดสุดนะครับผม เดี๋ยวเราลอง test รีโมทกันนะครับเปิดฝาท้ายนะครับ เปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราปิด ดูนี่ปิดได้ปะ ปึ๊บ ปิดได้นะครับ ปิดได้ไหม ปึ๊ดกดได้นะแต่ต้องกดค้างนะครับ แล้วเดี๋ยวกุญแจนะครับ เดี๋ยวลองกุญแจนะครับเปิดฉุกเฉินนะครับ นะ เสียบก่อน คีย์ เปิดได้ง่ายแค่ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวเราปิด โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสกล้อง ถอยนะครับ โอเค เราใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องหลังติดนะครับผม
ซีรีส์7นะครับ 740 Li นะ อาการนะครับ จริงๆ ตอนพอประมาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ มันจะมีเสียงเหมือน power มันเดินไม่เต็มนะครับ เกี่ยวกับพวก rack ลองเช็คแล้วนะครับ ตอนนี้ rack จริงๆ ก็ rack ไม่ได้รั่วนะครับ แต่ช่างวินิจฉัยว่า ตัว ท่อ power ต่างๆเนาะท่อทั้งหมดเนี่ย พวกนี้เป็นท่อ power ที่ท่อเก่าลูกค้านะครับ มันรั่วมาก่อน เขาจัดการ ย้ำมานะครับ แต่เนื่องจากว่าพอย้ำมาเสร็จเนี่ย ช่างวินิจฉัยว่าข้างในอาจจะไม่ได้ใส่วาล์ว ต้องซื้อท่อเดิมนะครับ เอากลับมาลองดูก่อนนะ เดี๋ยวจะลองเช็คดูนะครับ ว่าจริงๆ คือถ้าน้ำมันเลื่อนน้ำมันมันไหลปกติแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเสียง 740 Li นะครับ เวลาถอดแก้ปัญหาเรื่องพวก rack power นะ คุณก็ดูเราถอดสายชุดนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนยกชุดเลยนะ เป็นท่อปั๊ม power นะครับ แต่คุณดูเราต้อง รื้อลงมาแบบนี้เลย รื้อลงโคตรเยอะเลยนะครับ คือมันจะค่อนข้างรื้อลำบากมากเลยนะ เครื่องเทอร์โบของ BM เนี่ย
เราตรวจสอบเจอนะครับ ก็คือจะเป็นชุด ท่อ power ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราถอดท่อ power ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปัญหาที่เราเจอนะครับ ที่มีอาการนะครับพวงมาลัยสั่นนะครับ เจออะไรบ้างนะครับ จะเป็นท่อ power เดิมของรถนะครับ ซึ่งเดิมนะครับเคยมีการ ย้ำสายมาใหม่นะ จะเป็นย้ำสายมาใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นท่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ ท่อเส้นนี้นะจะเป็นของเดิมรถนะครับ มีการย้ำสายมาใหม่ แล้วก็ใส่วาล์วกับหัวนะครับ ซึ่งเดิมนะครับ วาล์วต้องอยู่ด้านฝั่งด้านล่างนะครับ เราจัดการเบิกของมือสองมาเรียบร้อยนะ เป็นของใหม่นะครับ ของมือสองนะครับโทษทีเป็นของมือสองจากญี่ปุ่นแท้เลยนะฮะ เนี่ยครับวาล์วตัวนี้นะ ปัญหาหลักก็คือ วาล์วมันกลับหัวนะทำการให้น้ำมันวิ่งแรงดันเพี้ยนนะครับ เลยทำให้พวงมาลัยสั่นสะท้านนะครับ วาล์วต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะวางคู่กันนะครับ วาล์วมีการใส่กับหัวมานะครับ แล้วก็เส้นตัวนี้นะ เราจัดการเปลี่ยนไปเลยนะฮะเราใช้เป็นของแท้ ดีกว่านะครับ เพราะว่ามีการย้ำแล้วก็เปลี่ยนวาล์วที่ไม่ใช่วาล์วเดิมของสายนะ เห็นไหมครับวาล์วมันไม่เหมือนกันนะครับ เราจัดการเปลี่ยนยกชุดดีกว่านะครับ เดี๋ยวไงให้ช่างเรานะครับทำการเปลี่ยนท่อ power นะครับ แล้วก็ทำการเติมน้ำมัน power
ประตูดูด F02 หลังขวานะ มันดูดแล้วมันก็ดีดออกมา มันไม่ล็อกนะ ถ้าปิดแรงๆได้ แต่ถ้าให้มันดูด มันดีดออกมานะ
ซึ่งถ้าสามารถเปิดปิดได้นะครับ เอามาซ่อมได้นะ แนะนำให้รีบเอามาซ่อมนะครับ ก่อนที่มันปิดแล้วปิดไม่ได้เลยนะครับ ซ่อมเนี่ยมันอยู่ที่กอตัวเฟืองในกรนะครับ สามารถซ่อมได้อยู่ที่ราคาประมาณ 5,500 บาทนะครับ แต่แนะนำว่ารีบเข้ามาซ่อม เพราะถ้า ไม่ยอมซ่อมนะครับ เสียเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนซึ่งราคาแพงกว่านี้นะครับ ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ BMW F02 เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่า F02 ใช้ดีนะ ซ่อมตอนนี้ไม่ได้แพงนะครับ อะไหล่มีครบหมด แต่อย่างที่ผมบอกผมทำคลิปมาเนี่ยผมซ่อมทุกวัน ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งอูผมมีห้อยอยู่ 6 ตัวนะครับ เรามีรถเข้ามาซ่อมทุกวันอยู่แล้ว ใครซื้อรถมือสองนะ แนะนำว่า เข้ามาตรวจเช็คก่อนนะครับ ค่าตรวจเช็คค่าเดินทางไม่เท่าไหร่ แต่คุณรู้ไหมถ้าคุณรู้ก่อน คุณจะไม่ได้เจอปัญหายักษ์ นะครับ แล้วก็บางทีปัญหาบางอย่างเนี่ยมันแก้ไขง่ายๆ บางทีนะเสียงเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทปุ๊บมีเสียงเครื่องยนต์เนี่ยชุดโซ่ถ้าซ่อมก่อนประหยัดงบประมาณ เยอะกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นใครจะเอารถเข้ามาซ่อมนะครับ โทรเช็คคิวมาที่ 0990966661 เราขายรถพวกนี้บ่อยมากอยู่แล้วนะครับ บางคันเรามีอะไหล่ นะครับ พวกประตูดูดทุกอย่างเนี่ยเข้ามาเช็คนะครับ ซื้อรถมือสองมาผมแนะนำเช็คก่อนดีที่สุด ไม่งั้นนะ คุณสตาร์ทจากตัวคุณเลย คุณจะเสียเงินน้อยกว่า เพราะจากประสบการณ์ผมนะ ลูกค้าส่วนใหญ่ขับไปกลางทางพังประจำเลยครับ ซื้อมาปุ๊บเนี่ยไม่เช็คก่อนเนี่ยอันตรายนะครับ ใครสนใจโทรมาที่ 0990966661 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะ บอกเลยว่าใครจะซื้อนะครับ ซื้อซ่อมพร้อมใช้ผมมีครบเลย นะครับจะเอารุ่นไหนคอมเมนต์กันได้หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลย F02 ตอนนี้เรามีทั้งดีเซลเบนซินนะครับ730 740 นะครับ มีครบหมด 730 ID ก็มีซ่อมพร้อมใช้จะได้ไม่ต้องเจ็บแบบนี้ สุดท้ายฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ